สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ Suzuki The Kop End สนทนาภาษาเด็กหงนะครับ
อ่า
วันนี้อยู่กับตังกุยและผมแจ็คกี้นะครับ วันนี้เราจะพูดในเรื่องที่ตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่มีแข่ง
ยัง
ก็เราที่เจ็ด ยี่สิบเอ็ด มกราคม
ใช่
วันนี้เราคุยเรื่องอะไรครับ
ก็เป็นเรื่องของสเวนโกรัน อีริคสันนะพี่หนุ่ม
โอ้โห ครับแม่
ข่าวนี้มันมันเหมือนข่าวที่เรียบง่ายนะ เป็นข่าวที่มันดูเรียบง่าย แต่มันผมว่ามันเป็นข่าวที่แหมใครอ่านแล้วก็รู้สึกว่าใจหายนะ
ใจหาย แล้วก็ตกใจ
สนับสนุนโดย Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ รถจักรยานยนต์ Alpha v o l a n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณ
ก็คือเขาป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับแล้วก็คุณหมอวินิจฉัยแล้วก็เขาน่าจะเหลือเวลาบนโลกนี้อีกประมาณสักปีหนึ่งนะ
ครับ ใช้คำว่าเหลือเวลาที่จะใช้ชีวิตอยู่อีก สิบสอง เดือน ใช่ไหมปีหนึ่ง
ใช่ แต่นี่ในในการวินิจฉัยของคุณหมอเนี่ยมันก็อาจจะมีบวกลบ
ก็
อาจจะ
อันนี้คือนานสุดแล้ว
อืม
อาจจะอยู่ระหว่างนี้
คุณ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่าเพราะว่ามันระยะสุดท้ายไง
อืม เป็นข่าวที่น่าตกใจจริงๆนะพี่หนุ่มนะ
ใช่ตกใจก็โอ้โหช็อกเลยก็เป็นข่าวที่ครึกโครมไปทั่วโลก
นะครับ
แฟนๆก็โหให้กำลังใจกันนะครับ
ใช่
เพราะว่าสเวนโกรัน อีริคสันนี่ก็ทำงานกับหลายภาคส่วนเลย ทั้งในประเทศตัวเองในสวีเดนนะ ในเกาโชเซเรียอานี่ก็เยอะ
ใช่ครับ
แล้วก็แน่นอนในอังกฤษก็มีความผูกพัน เพราะว่าเคยเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษ เป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษคนแรกที่เป็นคนต่างชาติ
ฉีกขนบ
ในประวัติศาสตร์
เรื่องใหญ่นะ
เรื่องใหญ่เลย
เรื่องใหญ่มากๆตอนนั้น
ตอนนั้นเออเรื่องใหญ่เพราะว่าขนาดอาบิจ้ายังบอกว่าจะเลิกเชียร์ทีมชาติอังกฤษเลย
คือแล้วแล้วเป็น
อาบิจ้าบอกว่ารับไม่ได้
แล้วเป็นอังกฤษด้วยอ่ะ
คืออังกฤษซึ่งเป็น
ชาติที่แบบมีความเป็นชาตินิยม
ชาติที่คิดฟุตบอลขึ้นมา
เราต้องใช้โค้ชต่างชาติตอนนั้นเป็นเรื่องใหญ่มากนะ
เออ ใช่แต่
เรามาเรามาคุยตอนนี้อาจจะแบบมันไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่เท่าไหร่แต่ว่า
ไม่ไม่เป็นแต่เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมีอีกหลายชาติ
ไม่ใช่ตอนนั้น มันก็จะ
เนี่ยบราซิลก็แว่วๆมาแล้วเห็นปะเพราะ
บ บราซิลก็แววๆแต่แต่โอเคตอนนี้เขาก็ใช้ใช้โค้ชในก่อนอ่าแต่อนาคตไม่แน่
เพราะตอนนั้นเออโค้ชก็ต้องยอมรับว่าวงการฟุตบอลเนี่ยของอังกฤษเนี่ยโค้ชทีมชาติมันโค้ชภายในเนี่ยมันสร้างไม่ทันผลิตไม่ทัน
ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยทำให้ต้องใช้เขาก็วิเคราะห์กันว่าต้องใช้ประสบคือตัวสมาคมบอลนะเขาก็รับแรงกระทบกระแทกเหมือนกัน
โอ้เขาต้องกล้ามากในการตัดสินใจ
นะ กล้า แล้ววิกสันมาก็ทำทำงานได้ค่อนข้างดี
ก็ใช้ได้นะ
ในระดับของเขาแหละ
ใช่ครับอ่านั่นคือคือหลายคนรู้จักอีริคสันเป็นอย่างดีแล้วนะครับในในแง่การใช้ชีวิตทั่วๆไปเนี่ยคือเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาก็พยายามใช้ชีวิตอย่างเป็นปกตินะยังออกไปข้างนอกไปท่องเที่ยวบ้างรับประทานอาหารดื่มกาแฟหรืออะไรแต่ว่าโอเคอาจจะไม่ได้ถี่ไม่ได้เยอะคือไม่ได้จมหรือว่าหมกมุ่นอยู่กับเอ่ออนาคตที่กำลังจะมาถึงทีนี้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสโมสรเราเนี่ยก็คือเขาก็ให้สัมภาษณ์ก็เปิดใจถึงถึงความฝันบางอย่างที่อาอาจจะยังไม่ได้ถูกเติมเต็มสำหรับเขา
แต่ว่าใช่ครับเพราะจริงๆเนี่ยอีริคสันเนี่ยแฟนฟุตบอลอังกฤษ แฟนแฟนฟุตบอลทั่วๆไปก็รู้อยู่ตั้งตั้งแต่วันที่เขามาคุมทีมชาติอังกฤษแล้วเพราะเขาเคยพูดว่า เขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลอันนี้เขาพูดมานานแล้วนะ
อืม อืม
เขาพูดมาตั้งนานแล้วไม่ได้เพิ่งมาพูดก็ช่วงก่อนฟุตบอลโลกสองพันสองอ่ะใช่ไหมตอนนั้นเขาก็เริ่มมาทำทีมชาติ
อืม อืมอืม
อ่าตอนนั้นอังกฤษเนี่ยตกรอบยูโร
อ่า
ตกรอบยูโรสองพัน
ยูโรสองพัน อืม
นะครับก็ไม่ได้ไปใช่ไหมไอ้ตกรอบแรกตกรอบแรก
ตกรอบรอบแรกตกรอบแรกกับเยอรมันนะถ้าจำไม่ผิด
ตกรอบแรกในรอบแบ่งกลุ่มยูโรสองพันที่ฮอลแลนด์กับเบลเยียมเป็นเจ้าภาพ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เออแล้วก็ต่อมาก็คือเป็นอีริกสัน
อ่า
คุมซึ่งตอนนั้นเขาก็มันก็โหมันเป็นเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษมันก็เรื่องทุกแง่มุมมันก็ออกมาหมด
ใช่ใช่
หนึ่งในนั้นก็คือเขาบอกเป็นแฟนลิเวอร์พูลเพราะคนที่สวีเดน
จริงๆแล้วชาวชาวสแกนดิเนเวียหลายคนก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะ
แฟนลิเวอร์พูลแมนยูเยอะเพราะสองทีมไม่ดังไง
อืม เยอะเอาแมนยูด้วยใช่ไหมแมนยูไนเต็ดด้วยอ่า
ใช่สองสองทีมนี้จะดังแล้วก็มีการถ่ายทอดสด
อืม
ทั้งนอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์อะไรละแวกนั้นอ่ะ
ใช่
เออแล้วบ้านเขาพ่อเขาก็เป็นแฟนลิเวอร์พูล
ใช่
พ่อของอีริกสัน
ใช่ครับ
ตัวเขาก็ยังเป็นแฟนอยู่อันนั้นคือเรื่อง เรื่องที่มันเกิดขึ้นมานานแล้ว
ใช่
แต่ตอนนี้มันก็พอมาเกิดข่าวนี้อย่างที่คุณกุยบอกปรากฏว่าล็อบบี้ฟาวเลอร์นี่ก็เป็นโต้โผเลย
ใช่ ตัวโผว่าให้ให้ความฝันเขาเป็นจริงเพราะ
เออล็อบบี้ฟาวเลอร์เอาเรื่องนี้ขุดมาอีกครั้งหนึ่ง
ว่าเขาก็พูดชัดเจนเลยว่าเออเขาก็ความใฝ่ฝันของเขาเนี่ยคือเขาอยากเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนะแต่ว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น
อ่า ใช่
นะทีนี้
ตอนนี้พอครับพอฟาวเลอร์จุดประเด็นคนนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลก็ตามเลย
โอ้มันมันเป็นเรื่องคือใช่แล้วมัน
ก๊อตก๊อตว่าไงเราก็ว่างั้น
มันเผอิญว่าในเดือนมีนาคมเนี้ยมันจะมีเกม
อ่า
Legend เกมตำนาน
กับอาแจ็คใช่ไหม
กับอาแจ็คพอดีเลยเป็นการเกมการกุศลซึ่งมีมีมาตลอดอยู่แล้วล่ะนะครับ
เป็น ลิเวอร์พูล Foundation
ใช่
แล้วก็ผู้สนับสนุนทีมลิเวอร์พูลก็ช่วยกันจัดแมตช์แบบเนี้ยอยู่ทุกๆปีหาช่วง
ใช่ครับมีมาตลอด
FIFA Day แล้วก็จะเป็นทีมที่ไม่เกี่ยวข้องทีมชุดใหญ่ นะไอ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 กับอาแจ็คตำนานอาแจ็ค
หรือเป็นนักเตะ รุ่น ใช่ใช่
คือเรายังไม่ได้เห็นชื่อนะ
ใช่
ไม่รู้มาครบเปล่า
ผมว่าซัวเรสอาจจะมาเพราะว่าเล่นทั้งสองทีมใครนะ
โยนครับมาไหม โยนครับ
มาก็ตัวใครตัวมันเลยพี่
วันที่ยี่สิบสามมีนาคม
ครับ
ที่แอนฟิลด์
ใช่
ตั๋วเต๋อนี่ก็วางจำหน่ายหมดแล้ว
คือปกติแล้วรายการแบบนี้เขาก็จะมีกำหนดไว้แล้วล่ะว่าใครคุมทีมหรือว่านักเตะจะมีใครบ้างนะฮะเชื่อว่าก็คงมีการนัดนะแต่ว่าเอ่อพอมีข่าวของอีริคสันแล้วมีการเรียกร้องอ่ะผมเชื่อว่านะ
เออ ใช่ใช่ อืม
คือคือ เชิญอีริคสันมาเนี่ยมีคงจะเชิญมาแน่เขาเขาบอกว่าเขาและลูกชายได้รับคำเชิญละแต่ว่า
มีอ่ามีมีนักข่าวถามด้วยนะ
หลายคนก็ หลายคนบอกให้เขามาคุมทีมเลยดีไหม
ใช่ใช่คือที่อยากให้เขามาอยู่ข้างสนาม
พี่หนุ่มว่าไงพี่
ก็โอ้มันมันต้องให้เกียรติเขา
มันเออไม่เออต้องให้อืม
แล้วมันมันต้องให้เกียรติมันให้เกียรติเขาแหละแต่ว่าอาจจะให้ไม่ให้ก็อีกแล้วแต่ คือแต่มันก็เป็นภาพที่สวยงาม ของมูลนิธิลิเวอร์พูลฟาวเดชั่นด้วยใช่ไหม
อืมอืมอืม
แล้วก็ ทุกคนก็เหมือนให้กำลังใจเขาไปด้วยมันเป็นการให้กำลังใจ คนคนหนึ่งซึ่งอาจจะมีความเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลก็คือเขาก็คือแฟนบอลคนหนึ่งทุกวันที่เขาเขาให้สัมภาษณ์กับสกายนิวนะ
ใช่
ให้สัมภาษณ์จากสวีเดนใช่ไหมเป็นเป็นไลฟ์เนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาก็บอกว่าเนี่ยพ่อเขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลพ่อเขายังมีชีวิตอยู่นะ
โอ้เหรอ
เออ
โอ
พ่อ้เขายังมีชีวิตอยู่เขาบอกเขาว่าเจ็ดสิ้บห้าแล้ว
โอ โอ้
นี่เขาให้สัมภาษณ์แล้วตัวเขา เออก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลยังเป็นอยู่
แล้วก็
ยังยังเป็นอยู่ยังไม่หาย
คงคงจะเป็นตลอดไปอยู่แล้วล่ะ
อ่าก็แน่นอนเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเหมือนนี่คือแฟนหงส์คนหนึ่งที่ เอ่อมีโปรไฟล์มีชื่อเสียงในการทำงานใช่ไหมแล้วก็เออตอบแทน
อืมอืม ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ก็โอเคนะ
ผมผมเชื่อว่าเราได้เห็นเขาแน่ที่แอนฟิลด์นะฮะแล้วก็ในบทบาทที่เป็นผู้จัดการทีมเนี่ยมันก็เป็นไปได้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ในใน
อืม ก็ไม่ได้ไม่ได้วางแผนอะไรนี่
ใช่ก็คืออาจจะมาเป็นโค้ชโค้ชโค้ชคู่หรืออะไรก็ได้หรือว่าใช่มัน
<laughs> มันเหมือนบอลวีพีอ่ะเออ
แล้วก็เชื่อว่า
ไอ้นี่นั่นกันหน่อย
แล้วสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นสโมสร
อ่าวิ่งกันหน่อยลงไปวิ่งกันหน่อย <laughs>
แล้วสโมสรลิเวอร์พูลก็เป็นสโมสรที่มีภาพของ
ความเป็น family อยู่อ่าใช่
อะไรแบบนี้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ส่งกำลังใจให้สเวนโกรัน อีริคส์สันนะครับ
มันเป็นเรื่องซาบซึ้งนะเรื่องกินใจเรามาก
ใช่ ใช่ครับ
อืม
เอ่อกับพรีเมียร์ลีกเขาก็ไม่ใช่คนแปลกหน้าเพราะเขาก็คือคุมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุคที่เปลี่ยนเจ้าของทีมละใช่ไหมเจ้าของสโมสร
แน่นอนเออ ในยุคของคุณไม่ยุคของ
คุณทักษิณใช่
คุณทักษิณก่อนก่อนที่จะเปลี่ยน
แล้วก็มาคุมเลสเตอร์ด้วยก่อนมาเปลี่ยนมาเป็นชีคมานซูอีกทีนึง
อ่า เออชีมันสู
เพราะนั้นเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับพรีเมียร์ลีก
ไม่ และไม่ใช่คนหน้าแปลกด้วย
เขาไม่ใช่คนหน้าแปลกนะครับอ่ะ
เออ
ก็เป็นเรื่องที่เชื่อว่า The Kop The Kop จะสนใจเกมนี้ขึ้นอีกเยอะเลยแล้วก็อยากจะเห็นสเวนโกรันสันได้ได้ได้สมสมใจ
อ่ะ ตั๋ว ผู้ใหญ่เป็นสิบเจ็ดปอนด์เนี่ยคือทำเงินทำกุศลใช่ไหมมีตั๋วเด็กก็ราคาเบาหน่อยเล็กราคาเบาๆแต่ว่าก็มากันได้เยอะ
ใช่ครับ
ซื้อกันได้เยอะเนี่ยเพราะมันออนไลน์แล้วแข่งวันที่ยี่สิบสามมีนาคมเป็นช่วง
ครับ
FIFA Day ช่วง
อืม
คัดเลือกฟุตบอล
บอลโลกอ่าบอลไอ้ทางนู้น
ของแต่ว่าของอังกฤษมันยูโรมันเข้าไปแล้วไงก็จะเป็นอุ่นเครื่อง
บุต อ่า อ่าอ่า
โซนเราก็เป็นบอลโลกนะแต่ว่าที่แอนฟิลด์มันก็ว่าง
ใช่ ใช่
พอว่างก็ปกติมันว่างอยู่แล้วแหละเพราะเขาเขาไม่เขาไม่ได้ซ้อมสนามแข่งอยู่แล้วเขาซ้อมสนามซ้อม
เนอ
มีแต่บ้านเรานี่แหละซ้อมบอลในสนามแข่งตัวเอง
เพื่อความคุ้นเคย
ใช่แล้วสนามแข่งตัวเองก็ให้พวก วี พี มาเตะอยู่เรื่อยๆหญ้าก็ตายหมดเนี่ยก็ประมาณนั้นนะแต่ว่า
แวะไปทางนู้นอีก
เอออ้าวแต่ว่าเอ่อ ที่แอนฟิลด์ว่าง
ครับ
legend ลิเวอร์พูล legend ฟาวเลอร์แล้วคงมีชื่อมั้งใช่ไหม
น่าน่าจะไม่พลาดแม็กมันน้ำมาอะไรพวกนี้คงมีแหละนะ
เออ เออมีเออไอ้พวกนี้เขาเป็นขาประจำ
ใช่ครับประจำ
แล้วก็ของอาแจ็กซ์ อย่างหลุยส์โซเลสเล่นได้สองทีม
ก็ ผมใช่ผมก็มาโซเลสน่าจะมาใช่
เล่นได้ทั้งอาแจ็กซ์และก็ลิเวอร์พูล เออ
คงมีหลายคนเลยแหละนะก็
นี่ยังไม่เห็นชื่อนะ
ยังยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ยัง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 ไม่เห็นชื่อแต่ก็เชื่อว่าก็เป็นตัว big big
ใช่
อย่างลิตมาเน่นไง
น่าจะมาเออนั่นก็ใช่
ลิตมาเน่นก็เล่นทั้งอาแจ็กซ์และลิเวอร์พูล
ก็เชื่อว่าคงหลายคนไม่รู้แหละว่าจะมีใครบ้างแต่ว่าอยากเห็นสเวนที่สุดผมเชื่ออย่างนี้นะ จริง
ผมอยากเห็นเอ็ดวินวานซามาโดนยิงที่แอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่ง
ผมเองก็อยากเห็น อ่ะก็รอติดตาม
<laughs> ครับผม
กับเกมนี้กันละกันนะครับอ่ะแล้วก็ช่วงท้ายก็ฝากไว้สำหรับคู่มือพรีเมียร์ลีกนะฮะแล้วก็โปสเตอร์รวมไปถึงลีกใหญ่ๆของยุโรปซึ่งทาง
อ่า อืม
Siamsport ยังจัดจำหน่ายอยู่นะครับแล้วก็รายการสยามกีฬาเดลี่นะครับเที่ยงตรงจันทร์ถึงศุกร์นะฮะทาง YouTube ของ Siamsport แล้วก็ YouTube แล้วก็ Facebook ของทางสยามกีฬานะครับแล้วก็ บัตรเอเชียชาเลนจ์นะครับ ฟุตบอลไทยประกันชีวิตเจลีกเอเชียชาเลนจ์สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ Powered by เมจิยาซึดะนะครับก็เป็นเกมที่เซเรโซโอซาก้านะยกพลมาเตะกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับที่สนาม บี จี Stadium ศุกร์ที่ สอง กุมภาพันธ์เวลา หนึ่งทุ่มตรงนะครับก็เรียกว่ามีนักฟุตบอลดังๆมากมายชินจิคังาวะฮิโรชิคิโยตาเกะก็จะมารวมกับชนาธิปสงกระสินสารัชอยู่เย็นแล้วก็อีกหลายๆคนเปิดจำหน่ายบัตรแล้วนะครับวันนี้ทางเว็บไซต์ของ บี จี นะครับ บี จี พี ยู Online Shop นะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยหกสิบ บาท สองร้อย บาท แล้วก็ สองร้อยแปดสิบ บาท นะครับ
อืม
ในช่วงท้ายนี้ครับขอขอบคุณ รถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัด
You drink don't drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ เป็นเจ้าของ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัด พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ เค-Bank ชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์ทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงอยู่ตลอดเวลาเพื่อรู้เท่าทันเคสกลโกงต่างๆและวิธีป้องกันตัวเองเช่นกู้เงินจากนายหน้าเถื่อนไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้คลิกลิงก์แปลกเสี่ยงเงินหมดบัญชีขายบัญชีม้ามีความผิดมีโทษตามกฎหมาย romance scam หลอกให้รักแล้วลวงเงิน สินค้าถูกโอเวอร์เกินจริงไม่ได้ของแถมเสียเงินทาง เค-Bank ได้รวบรวมเอาไว้ด้วยสารานุโกงอัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียดหรือแจ้งเหตุภัยจากมิจฉาชีพที่ ไลน์ Official เค-Bank Live หรือโทร ศูนย์ สอง แปด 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 แปด
ก็ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณนะครับ Horizon สามร้อย รถจักรยานยนต์พรีเมียม automatic รุ่นแรก ที่สุดของสมรรถนะและดีไซน์ที่ลงตัว ในแบบ Urban Premium Scooter จาก Alpha Volantis Alpha V Special Offer พบกับข้อเสนอสุดพิเศษแห่งปี เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis ทุกรุ่นวันนี้ รับทันที voucher ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ รถจักรยานยนต์รุ่น Horizon สามร้อย ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง สองพัน บาทต่อเดือน ฟรี voucher ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท ฟรีประกันภัยรถหาย หนึ่ง ปี ฟรีค่าจดทะเบียนและพรบ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด เงื่อนไขเป็นไปตามสถาบันการเงินที่ร่วมรายการ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ alpha volantis dot com YouTube slash at alpha volantis หรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด หก ห้า หรือ Facebook Alpha Volantis Alpha V New Year Special Deals นะครับ พบกับข้อเสนอสุดพิเศษต้อนรับปีใหม่มาพร้อมส่วนลดและของแถม แบบจัดเต็ม รุ่น Horizon สามร้อย ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้า ก้าพันเก้าร้อย บาท รถพรีเมียมสกูตเตอร์ที่ราคาดีคุ้มค่าที่สุด ผ่อนเริ่มต้นเพียง สองพัน บาทต่อเดือน ฟรี voucher ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท ฟรี หมวกกันน็อก Alpha V Special Collection มูลค่า แปดร้อยเก้าสิบ บาท ฟรี ประกันภัยรถหาย หนึ่ง ปี มูลค่ากว่า สามพัน บาท ฟรี ค่าจดทะเบียนและพรบมูลค่ากว่า หนึ่งพัน บาท พลาดไม่ได้กับรถพรีเมียมสกูตเตอร์ที่ราคาดีคุ้มค่าที่สุดเวลานี้ โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ครับผม ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับผู้สนับสนุนของเราแล้วก็ทุกการติดตามของเราเลยนะครับ วันนี้เราลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ